คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำในการรับชม
สวัสดีครับทุกคน ผมมิสเตอร์ลักกี้ครับ วันนี้เรามารีวิวเกม wild bandito นะครับ โอเคครับ เข้าเกมมาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่องผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงรีวิวเกมใหม่ทุกวันนะครับ โอเค เรามาดูตารางการจ่ายเงินครับ มีตัว scatter เป็นหัวกะโหลกนะ มี Wild เป็นปืนคู่นะครับ โอเค วันนี้อยู่ที่ทุน 463 บาทนะ จะเริ่ม bet เบาๆนะครับที่ 5 บาทนะ โอ้โห ตัวสัญลักษณ์ค่อนข้างสวยนะ 10 มา Y ครับ เนี่ยครับ ถ้าไอตัวไหนที่เป็นกรอบอย่างนี้นะ กรอบสีทองนะครับ แล้วมันระเบิดนะครับ มันจะกลายเป็น Y นะครับ ต่อไปมันจะกลายเป็น Y นะ มันดีอย่างนี้นะครับ แล้วมันจะคูณไปเรื่อยๆนะ เจ๋งตรงนี้นะครับ แล้ว Y มันจะมาบ่อยอย่างเงี้ยครับ ไอตัวกรอบสีทองนะ เฮ้ย scatter มา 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 เอ้ย แม่งเลยเฉย โอเค ตัวสัญลักษณ์มันสวยดีนะผมว่า โอ้โห ไม่มาเลยครับผม โอ้โห วืดรัวๆครับ จัดมา โอ้โห อื้อหือ เจไม่มาเฉย 10 มา นี่แล้วมันจะคูณไปเรื่อยๆนะ คูณ2นะครับ คูณ3 โอ้โห เราต้องรอช็อตเด็ดนะ เราต้องรอช็อตเด็ดครับ ผมว่าถ้า scatter มานี่มีรัวนะครับ 10 มา Y มา2ตัว Q มา มี Y อยู่ J มา โอ้โหทองเต็มเลย J มาแล้ว Y มา นี่น่าจะมา K เยี่ยม Y 2 Y เยอะ 10 มา มี Y อีก โอ้โห ไม่เชื่อมเว้ย scatter ไปกั้นเฉย โอ้โห K มา 10 มา J มา โอ้โห นึกว่าจะรวย K โอ้โห นึกว่าจะเยอะ 3 บาทนะ Q มา เออ แบบนี้ 10 มา โอ้โห เนี่ยนะมันต้องให้คูณไปเรื่อยๆนะครับ ให้มันเยอะๆนะ มันจะได้แบบ เพราะมันจะคูณเยอะมากนะครับ โอ้โห เออ Y มาแล้ว มา ไปครับ J มา Y มา2ตัว 10 มา K Y มี Y เออ Y 2ตัว J มา 10 มา อีกคูณ8แล้ว โอ้ย E ไม่ได้ โอ้โห เสียดายว่า ได้ว่า น่าจะรันขึ้นไปเรื่อยๆ โอ้โห 257 บาท เยี่ยม ไปต่อครับ เจ เต็ม โอ้โห โอ้โหผมว่าเกมสนุกดีอ่ะเนี่ยมันมีวายมาเชื่อมตลอดนะครับ พอมันมีวายเชื่อมตลอดอ่ะถึงมันจะได้น้อยอ่ะมันคูณไปเรื่อยๆนะครับ ผมว่ามันต้องมีจังหวะที่แบบ รันขึ้นไปเรื่อยๆนะ เกมหนึ่งที่เจ๋งเลยนะครับผมว่า โคตรแนว จัด scatter ดิ โอ้โห K มา J มา Y มาแล้ว โอ้โห เฮ้ยมามาทีมามามาโอ้10เต็มเต็ม Y มา K มา โอ้ สะใจดีวะ Q มา J มา Y มี Y C เกียร์ไม่ขึ้นเว้ย เอ้ย ขอ scatter หน่อย ขอ scatter หน่อย Q รอก่อนนะครับ ผมว่า scatter น่าจะมานะถ้ามานี่มีรัวนะครับผมว่า10มา Y Y โอ้โห J มา Q มา10มา โอ้โห scatter มา3ตัว เรียบร้อยครับ โอ้โหเยี่ยม รัวรัว จัดรัวนี่ J มา Y โอ้โห มาดิมาดิ10มา Y 3ตัวมาแน่ เต็ม จัดเต็ม10มา3ตัว โอ้โห3ตัวยังไม่เชื่อม โอเคอยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โห3ตัวไม่เชื่อมเฉยเว้ย จัดดิ เฮ้ยมามา มา มาโอ้โห เค มี Y มี Y J เฮ้ย Y เออ ลุ้นไป นั่นแหละ จัดเป็นชุด โอ้ใหญ่ไฟกระพริบ12ครับคูณไปดิ13ครับคูณไปดิ โอ้ย มันว่ะ ไม่มันว่ะเกมเหี้ยนี่มันว่ะ โอ้โหเชียร์มันมากนะครับ โบนัสแตกง่ายเกิน โอ้โห มาดิคิว เจมา โอ้โห เจมา เจมาอีก โอ้โห ถ้าจบนี่ก็ผมว่าจะน่าจะพอแล้วนะครับ แล้วก็ผมไม่ได้ต้องการแบบมารีวิวแบบ โอ้แตกแสนแตกหมื่นนะครับแต่ผมว่ามันเป็นเกมที่ สนุกนะครับโบนัสแตกค่อนข้างง่ายนะ ถ้าสังเกตนะครับมันมีวายมาให้เชื่อมตลอดนะครับมันเป็นเกมที่ลุ้นมันและสนุกมากนะครับไงอยาก ให้ทุกคนลองนะครับแบบมันโคตรๆนะครับ วันนี้ก็ผมแค่นี้ครับไปก่อนแล้วครับ อย่าลืมนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ